สวัสดีครับ นักศึกษาทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่อง แลบปฏิบัติการของรายวิชา อี เอ็น วี หกสอง ขีดสองสองสาม นะครับหรือรายวิชาการจัดหาน้ำสะอาดวันนี้เรามีแลบเรื่องทรายกรองนะครับแลบทรายกรองมีความสำคัญยังไงกับรายวิชาการจัดหาน้ำสะอาดการจัดหาน้ำสะอาดเนี่ยจะรวมไปถึง เรื่องระบบผลิตน้ำประปานะครับและที่นักศึกษาได้เรียนมาเนี่ยในการผลิตน้ำประปาเนี่ยจะมีระบบหนึ่งก็คือระบบทรายกรองระบบทรายกรองนะครับเราจะเอาไว้กรองนะครับ พวกฝุ่นตะกอนนะครับและสิ่งปนเปื้อนที่เป็นรูปของแข็งที่มากับน้ำนะครับทำให้มันสะอาดนะครับทรายกรองก็จะมีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกต่างๆออกจากน้ำให้น้ำสะอาดไม่มีความขุ่นนะครับวันนี้เราจะมาทำแลบทรายกรองกันนะครับทรายกรอง ที่จะใช้ในถังกรองของระบบประปานั้นจำเป็นจะต้องมีขนาดของทรายและความสม่ำเสมอที่ได้ตามมาตรฐานของระบบทรายกรอง แล้วแต่ว่าจะเป็นระบบทรายกรองเร็วหรือระบบทรายกรองช้านะครับขนาดของทรายกรองนะครับเราจะเรียกมันว่า effective size นะครับ effective size หรือเราเรียกตัวย่อสั้นๆง่ายๆว่า อี เอส นะครับส่วนความสม่ำเสมอของทรายกรองนะครับเราจะเรียกมันว่า coefficiency หรือค่า U นะครับค่า U นะครับเพราะงั้นวันนี้เราจำเป็นจะต้องมาหา คุณลักษณะหรือคุณสมบัติของทรายกรองนะครับสอง สองตัวด้วยกันก็คือ effective size กับสัมประสิทธิ์ความสม่ำเสมอหรือเรียกว่าค่า U นะครับ อี เอส หรือ U นะครับวันนี้เรามาดูกันว่าทรายกรองเนี่ยนะครับมันมี ความสำคัญยังไงถ้าเกิดทรายกรองมีขนาดใหญ่เกินไป นะครับและความสม่ำเสมอไม่ดีนะครับมันจะทำให้การกรองน้ำเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่สามารถกรองตะกอนที่มีขนาดเล็กนะครับได้นะครับแต่ถ้าเกิดทรายกรองมีขนาดเล็กเกินไปเวลากรองน้ำน้ำมันก็จะตันเร็ว และถ้าเกิดความสม่ำเสมอเนี่ย มันไม่ดีนะครับมันจะทำให้ทรายกรองมีขนาดเดียวนะครับถ้ามีความสม่ำเสมอสูงมากทรายกรองจะมีขนาดเดียวก็จะทำให้ เวลาทรายที่อัดลงไปในถังนะครับถังกรองเนี่ยมันจะทำให้ถังกรองเนี่ย แน่นเกินไปแต่ถ้าทรายกรองเนี่ยมีขนาด ความสม่ำเสมอไม่ดีมีความกว้างของขนาดเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการกรองลดลงนะครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็เลยจะต้องมาเรียนเรื่องทรายกรองนะครับแล้วเวลาทรายกรองที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ทั่วไปเนี่ยเวลาเขาเอาทรายกรองเพื่อเอามาเปลี่ยนในถังกรองนะครับ มันจะต้องหาค่าค่า อี เอส และค่า U เพื่อให้ ช่างเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าทรายกรองได้ตามมาตรฐานของการกรองน้ำหรือเปล่า หน้าที่ของเรานะครับนักอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องศึกษาว่าค่า E อี เอส นะครับและค่า U เนี่ยของทรายกรองเหล่านี้มันได้ตามมาตรฐานการกรองช้าหรือการกรองเร็วหรือเปล่านะครับเพราะงั้นต่อไปเราจะมาดูกันว่าในการทำปฏิบัติการการหาค่า อี เอส และค่า U นะครับในทรายกรองทำอย่างไร